เพียงเธออธิษฐาน ทูลต่อพระองค์ แค่วางใจ ในรักที่มั่นคง แม้ปัญหา มากมาย จะหนักสักแค่ไหนแค่วางใจ ในความรักพระเยซู
ขอบคุณแรกขอบคุณทุกคนก่อนครับที่แบบขอบคุณโบสถ์ที่พาให้ผมได้ไป ทำงานที่นู่นได้รับใช้ที่นู่น ชีวิตรับใช้ที่นู่นไม่ได้ยากและก็ ไม่ได้ง่ายทีเดียวครับ ต้องเจอกับ ปัญหารอบๆข้างคนรอบๆข้างแต่ว่าคนที่โบสถ์น่ารักครับ นิสัยดีทุกคนแล้วก็ความเชื่อของเขาเข้มแข็งมากๆความเชื่อเขาแบบแน่นกว่าเราอีกบางคนนะอย่างคุณโสเนี่ยคนเสื้อม่วงเนี่ยความเชื่อเขาแน่นมาก ความรักที่เขามีกับพระเจ้าแน่นมาก แล้วก็การได้รับใช้ของเราอ่ะก่อนที่ผมจะไปผมมีภาระใจอย่างหนึ่งคือ ดวงตาผมมองไม่เห็นข้างหนึ่ง ซึ่งผมผ่าตัดไป5 รอบแล้ว แล้วผมบอกตัวเองว่า เป็นอย่างนี้ยังรับใช้ได้ไหมอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วแบบบอกพระเจ้าว่า ขอให้ผมได้ลองไปทำและได้ขอให้ผมได้ไปทำงานที่นี่ พระเจ้าก็ใช้ไปผมบอกไอ้เมี่ยงว่าผมอยากไปมากผมอยากลองรับใช้แบบนี้ผมอยากลองไปทำพอผมไปผมเจอตัวเองผมค้นพบตัวเองว่าการเป็น ผู้รับใช้มันยาก แต่การเป็นผู้ support มันง่ายกว่า การได้ทำตรงนี้การได้ เห็นตรงนี้มันเห็นอะไรหลายๆอย่างที่แบบผู้รับใช้ไม่เห็น เห็นความรู้สึกของคนความทุกข์ใจของคนที่ผู้รับใช้ไม่เห็น เราได้ support เขาเราได้ช่วยคนอีกมากมายในเวลานั้น และมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบผมกังวลมากเลยคือผมก็ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นาน และมีผู้ชายคนหนึ่งคือเขาเป็นประมาณว่าเป็น ลูกโบสถ์อะครับเขาแบบสมาชิกเขาแบบว่าโดนผึ้งต่อยมาและแบบว่า อาการแย่มาก ขอบคุณพระเจ้าที่แบบว่าได้นำไปช่วยเขา ให้ผมได้ไปช่วยเขา ให้เขาได้อยู่กับลูกคนนี้ที่ผมกอดคออยู่อะ น้องคนนี้ คุณพ่อเขาโดนผึ้งต่อยหนักมากแล้วผมแบบความแบบว่าไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มองอะไรไม่เห็น ได้พาเขาไปโรงพยาบาลได้ช่วยชีวิตเขาให้เขาแบบอยู่กับลูกเขาได้ อีกครั้งหนึ่ง เป็นชีวิตที่ขอบคุณพระเจ้ามากที่แบบว่า แค่วันเดียวที่ได้ช่วยชีวิตเขา เหมือนได้ช่วยคนทั้งโลกเอาไว้คือแบบ มันเป็นความแบบว่าเอ้ยเขาลูกทำไปเขามีแค่ลูกนะ เขาแบบได้อยู่กับลูกเขาต่อถึงแม้ผมจะมองไม่เห็นผมก็สามารถทำงานได้ถึงแม้ผมเป็นอย่างนี้ ผมมีชีวิตที่แบบ มองเห็นด้วยตาข้างเดียวผมก็รับใช้พระเจ้าได้ ไม่ได้ยากสำหรับผมในงานรับใช้มันง่ายจนแบบ ผมไม่ได้ซีเรียสกับงานรับใช้เลยผมทำทุกอย่างผมเป็นคอรัสผมเล่นดนตรี ผมถ่ายรูปผมออกไปประกาศผมออกไปนมัสการพระเจ้าทุกที่ผมไปรับใช้ได้หมด โดยไม่ขัดสนแบบไม่ง่าย แล้วก็ไม่ได้ยากอะไรสำหรับผมเลยชีวิตคือสบายมาก อยู่ได้แบบง่ายๆกินง่ายๆ support คนได้ทุกคน และก็เป็นพลังให้ผมต่อว่า ผมอยากไปทำอีก อยากไปอีกหลายๆที่ ในรอบข้างที่นั่นมียาเสพติดเยอะมากเลยครับผมบอกเลย และมันเป็นการที่แบบว่า ทั้งวันทุกวันตัวเองต้องระวังว่า จะโดนลูกหลงวันไหนจะแบบโดนแบบอะไรยังไงขอบคุณพระเจ้าที่แบบว่าวางแผนชีวิตผมมาไว้แล้วก็ มันง่ายง่ายทุกอย่างง่ายและแบบว่า มันสบายมากเลยครับ จบ2 เดือนได้โดยที่ไม่มีปัญหาเลย จบ2 เดือนได้โดยที่แบบว่า ทุกคนมีความสุขทุกคนรู้จักองุ่นมากขึ้นทุกคนรู้ว่าพี่เนี่ยมาเหอะนะกลับมาอีก ผมอยากให้พี่อยู่ต่อ พี่เป็นกำลังใจให้ผมพี่ช่วยผมในวันที่ผมแย่ขอบคุณพี่นะ ขอบคุณพระเจ้ามากกว่าที่นำเราไป หนุนใจทุกคนนะครับเป็นอย่างนี้ก็รับใช้ได้ไม่ใช่ว่ามันจะยากอะไรขอให้คุณมีใจก็พอพระเจ้าก็มีทางให้ครับ พระเจ้าอวยพรครับ
ทุกๆวันเธออาจจะมีปัญหามากมาย ที่เธอไม่สามารถแก้ไขด้วยตัวเอง ทุกๆวันเธออาจจะทุกข์และเสียใจ ดูเหมือน ไม่มีใครเข้าใจสักคน
หลายคนก็อาจจะสงสัยตกลงน้ององุ่น ตาเป็นอะไร
จอประสาทตาลอกครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะพบหมออีกทีใช่ไหม
ใช่ครับวันอังคารนี้ครับ
ก็คือตาข้างขวาใช่ไหมคะตอนนี้มองเห็นกี่เปอร์เซ็นต์
มองไม่เห็นแล้วครับ
ข้างขวา
มืดแล้วครับ
เนาะแต่องุ่นบอกว่ายังสู้ยังรับใช้พระเจ้านะคะนะ ขอเราจะร่วมกันอธิษฐานนะคะขอบคุณพระเจ้าที่เขายังออกไปนะยังออกไปรับใช้พระเจ้าไปถึงอุบลไปนะคะมอบชีวิตที่เขามีตรงเนี้ยรับใช้พระเจ้าและเราจะอธิษฐานนะพระเจ้าทรงโปรดที่จะดูแลในการรักษานะคะที่เดี๋ยวองุ่นก็จะไปพบหมออีกและถ้าพระเจ้าทรงโปรดยังไงขอพระเจ้ารักษาดวงตาของน้ององุ่นนะคะเราอธิษฐานด้วยกันโอ้ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดเป็นพระบิดาผู้ทรงฤทธานุภาพเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐเหนือแพทย์ใดๆพระเจ้าข้าชีวิตของน้ององุ่นเป็นของพระองค์และชีวิตขององุ่นอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับประสบการณ์ที่เขาได้ไปรับใช้พระเจ้าร่วมกับพี่น้องที่แสงอุบลขอบคุณพระเจ้าที่เขาได้เรียนรู้ชีวิตแห่งการรับใช้ หัวใจอย่างพระเยซูคริสต์เจ้าและชีวิตของเขาได้เป็นพรต่อทั้งเด็กๆต่อทั้งผู้ใหญ่ต่อทั้งผู้คนมากมายที่นั่นขอบคุณพระเจ้าเชื่อแน่ว่าพระเจ้ารักองุ่นและพระเจ้าทรงปรารถนาที่จะให้องุ่นเติบโตกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและในสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตสำหรับความเจ็บป่วยที่ดวงตาของเขาโอ้พระเจ้าสิ่งนี้ก็อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ด้วยและเราเชื่อแน่ว่าไม่เกินฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์พระองค์จะทรงโปรดเมตตาแต่ต้องรักษาและประทานการหายดีให้กับเขาขอพระองค์ทรงช่วยขอเปิดหนทางและก็นำเขาและอย่างไรก็ตามก็ขอให้ชีวิตจิตวิญญาณความเชื่อขององุ่นจะไว้วางใจ ในการทรงนำของพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยผิดพลาด และพระองค์ทรงมีแผนการแห่งสวัสดิภาพ ไม่ใช่เที่ยวทุกขภาพให้กับลูกของพระองค์ขอให้ชีวิตขององุ่นจะเป็นเวทีแห่งคำพยานที่จะประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าต่อไป ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตานำพาด้วย เราจึงฝากองุ่นไว้ในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ปรบมืออีกครั้งให้กำลังใจนะองุ่นนะ แล้ววันนี้เขาบอกเราทุกคนนะคะ เราทุกคน ก็รับใช้พระเจ้าด้วยกันค่ะ
แม้ปัญหามากมาย จะหนักสักแค่ไหนแค่วางใจ ในพระองค์ เพียงเธออธิษฐานทูลต่อพระองค์ แค่เข้ามาและวางภาระลง พระองค์คอยดูแล และคุ้มครองเธอไว้แค่วางใจ ในความรักพระเยซู แค่เชื่อใน ความรัก ของพระเยซู